สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งนะฮะ ใครอยากลั่นทักเลยครับผม ใครนะครับสายรถแห่นะครับทำรถแห่นะครับ การเมืองท้องถิ่นลงเลือกตั้งนะครับ หรือว่าอยากเอาไปอัดดอกกลางแจ้ง สิบแปด นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ อัดเยอะๆนะ วันนี้ผมมีแอมป์ตัวหนึ่งครับผมมาแนะนำนะฮะ เป็นแอมป์ที่รถแห่เอาไปใช้ได้ รถเครื่องเสียงเอาไปใช้ได้นะครับ ฟังในบ้านเอาไปใช้ได้ ตัวเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวเดียวจบนะฮะ ตัวนี้นะครับคือตัวไหนนะครับ กล้องเข้ามาดูเลยครับ หน้าผมนะครับ เป็นแอมป์นะครับบาซิลนะฮะตัวนี้เป็นแอมป์บาซิล แปดพัน วัตต์นะครับแอมป์แอมป์บาซิล แปดพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้นะครับล็อตใหม่มาแล้วครับ มาไม่กี่ตัวนะ ขายไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะ เหลืออยู่ไม่กี่ตัว ตัวนี้มันเจ๋งไงนะครับผมผมให้ทุกคนมาดูมัดไฟนะครับ ว่ามันแรงทำไมมันถึงแรงมาดูมัดไฟ เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับผม เนี่ยผมวางเทียบกันเลยนะ ตัวนี้คือบาซิล แปดพัน วัตต์นะครับผมงานส่งนอกนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้เป็นแอมป์ แปดสิบแปด ดี ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะ แปดสิบแปด ดี ใครรู้จักคอมเมนต์หน่อยนะ แปดสิบแปด ดี ผมอยากให้ดูงานนะ ว่า แปดสิบแปด ดี เนี่ยที่มันขับ สิบสอง นิ้วนะครับ สองร้อยยี่สิบ ได้ สองก้อนนะครับ ขับ สิบห้า นิ้วงานตลาดได้นะครับ มัดไฟอ่ะ อันเท่าเนี่ย อ่ะพี่ดูมัดไฟอันเท่าเนี่ย แล้วอยากให้ดูงานบาซิล แปดพัน วัตต์ มัดไฟขนาดเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามัดไฟต่างกัน เกือบเกือบสิบเท่าอ่ะนะครับ มัดไฟต่างกันเกือบสิบเท่านะครับ แล้วดูขดลวดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูขดลวดเข้ามาดูขดลวดงานบาซิลก่อนนะฮะกล้องเข้ามาดูเลยครับ ขดลวดโคตรใหญ่นะครับ ขดลวดโคตรใหญ่ แล้วเรามาดูไอ้ขดลวดของไอ้ตัว แปดสิบแปด ดี นะครับ ขดลวดเทียบไม่ติดอ่ะ คนละเบอร์อ่ะนะครับ คนละเบอร์ ผมบอกตรงว่าขดลวดคนละเบอร์นะฮะ ไม่พอนะครับ จุดที่สองนะครับ จุดต่อไปนะครับคือไอตัวเนี่ยบาซิลอะครับ มันจะมีตัวซิลิโคนเข้ามาให้ด้วยนะครับ จะมีตัวซิลิโคนเข้ามาให้ด้วยนะฮะ นี่นะครับผมลองดูนะครับ งานซิลิโคนนะครับ จะอัดมาอย่างหนาเลยนะครับ งานซิลิโคนอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่งานซิลิโคนสวยจัดอะตัวเนี้ยบาซิลนะครับ แปดพัน วัตต์ แล้วดู แปดสิบแปด ดี ที่ทุกคนว่าแรงนะครับ งานแบบก็อาจจะอาจจะเรียบร้อยประมาณนึงนะครับ แต่ก็แบบเทียบไม่ติดอะนะฮะ แล้วส่วนต่อไปให้ดูนะครับ ดูตรง phase นะครับ ตรง phase เนี่ยดู phase phase เขาเชื่อมมาคือเรียบร้อยจัดๆเลยดูดิเรียบร้อยจัดกับเปรียบเทียบกับตัว นะครับ เปรียบเทียบกับตัว แปดสิบแปด ดี phase อาจจะมีแบบไม่เรียบร้อยบ้างอะไรบ้างนะครับ ให้ดูนะ แต่ว่าบาซิลเนี่ยเรียบร้อยจัด นะครับ ในส่วนของ capa นะครับ capa ใหญ่สามลูกนะครับ capa นอกสามลูกนะตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับ capa นะครับ งานวงจรสวยจัดอัดซิลิโคนมาหมดนะครับ หนาๆเลยนะครับ ตัวนี้ หลายคนแม่งบอกว่าตัวนี้แม่งแพงเว้ยห้าพันกว่าบาทแม่งแพง ผมเลยอยากให้ดูไง ว่ามันแพงยังไงทำไมมันถึงต้องห้าพันกว่าบาทนะครับทำไมมันถึงต้องห้าพันกว่าบาท ขนาดเนี่ยเล็กกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ดูไส้ดิ ดูมัดไฟดิ ใหญ่จัดๆเลยนะครับ ใหญ่จัดๆเลย ไม่พอนะฮะ มีพัดลมมาให้อีกสองตัว ระบายร้อนเป่าให้สองตัวไม่ต้องติดเพิ่ม นะครับ มาให้อีก สอง ตัวไม่ต้องติดเพิ่ม เปรียบเทียบกับ แปดสิบแปด ดี รวมๆนะ แปดสิบแปด ดี ก็แรงนะครับ แต่ว่าตัวนี้แรงกว่านะครับผม หลายคนดูมาตอนนี้นะครับ อัดอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะ ขับดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ไว้เดี่ยวนะครับ พวกรถแห่เนี่ยได้ หก ดอกนะครับ ได้ หก ดอก หรือว่าใครจะเอาไปอัด mid low ก็อัดได้นะครับ อัด mid low ก็อัดได้นะตัวนี้ หรือว่าเอาไปอัด สิบห้า นิ้ว สอง ดอก สบายๆ ตัวโม สาม ก้อนขับได้นะครับ ตัวนี้บราซิล แปดพัน วัตต์ขายดีมาก ขายดีมาก เราไม่พอนะร้านผมประกันให้อีก หก เดือนนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่สนใจตัวนี้นะครับผม ราคา ห้าพัน กว่าบาทนะ อาจจะมองว่าแพงนะครับ ถ้าเทียบกับแอม แปดสิบแปด ดี นะครับ หรือ เก้าสิบเก้า ดี ที่ สามพัน กับ สอง สองพัน ถึง สามพัน นะ ตัวนี้ ห้าพัน กลางๆนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าคุณภาพที่ได้มานะ คุ้มมากแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในส่วนของมัดไฟนะครับ เทอร์ลอยใหญ่โตมโหฬารอัดซิลิโคนมาเพิ่มให้ คาปลาอย่างสวย งานเฟดไร้ที่ตินะครับ มาพร้อมพัดลมให้อีกนะครับ สองตัวที่สำคัญมันอัดได้ไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้ง ดอกกลางแจ้งหรือว่าดอกซับนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ประกันให้หกเดือน ใครสั่งตอนนี้นะ ผมมีโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับ แจกเสื้อด้วยนะฮะ ที่ตัวที่ผมใส่อยู่นะครับผม ใครดูอยู่นะ สนใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วสวัสดีครับ